สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เปิ้ลสายฮามาปลูกหญ้ากันอีกแล้วนะคะ การที่ปลูกหญ้าไม่จบไม่สิ้นก็เพราะว่ามันเกิดไม่เสมอ นี่นะคะ เราปลูกจนเต็มแต่ว่ามันก็ขึ้นไม่กี่กอ เราก็ต้องมาแซมแซมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ๊เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ เนี่ยมากับตาชากับน้าปาน มากินข้าวปลากับพี่น้องค่ะโอ้ยชุบน้ำใหม่แซ่บๆพี่น้อง อร่อยแซ่บอีดีพี่น้อง ว้าว อืม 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 ปีกล้วย อืมแซ่บคักอืมงาบักเม็ก อืม อืมตามันต้องไปอ่ะ อืม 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 อืมครับครับ อืม อืม เขาเอิ้นว่าผักขี้เหล็ก โอ้ เขาเอิ้นผิด หนูน่ะเอิ้นผิด เขาเอิ้นว่า ยอดผักกระเดา เขากินกับลาบงัวแต่ว่า Japlesaiha เอามากินกับซุปหน่อไม้เพราะว่า มันเป็นยา ผู้เฒ่าว่าผักขี้เหล็กนี่มันเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา เขาก็เอายอดมันมา บางคนก็สิมาเผา อืม แต่ข้อยกินแบบสดๆเลย อืมยองเข้าไป อืมผักสดๆหาใช้ได้สารพิษก็บ่มี อืม หาได้หม้องนำบ้านนำไร่นำนาเรานี่แหละ มันก็ถุงบักเม็ก โอ้ย ขมลิ้นดีขนาดพี่น้องคะอืม กินข้าวปลาได้นี่ครับ มามาอืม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 บ่แล้วขากล่องมาพี่น้องก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ อืมเฮ้ยอืมกินข้าวก็แซ่บกินข้าวปลาแซ่บพี่น้องกับข้าวมันบ่อั่นอันเขาฮ้องหยังก็บ่ค่อยมีประโยชน์บ่ก็บ่แม่นพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาก็เป็นการดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะกินผักกินหญ้าปลอดสารพิษ อืม อืม อืมเป็นไงพี่น้องยำกรอบกรอบกรอบอืมว้ายพี่น้องเอ้ยอืมอืมเอ้ยอันห้องๆเป็นนะพี่น้องมันฝาด <laughs> บ่เป็นอืมอืมมันฝาดจนขม อืม อืม โอ้ย ปลูกหญ้าบ่แล้วเป็นจักเที่ย ก็สิว่าจั่งใดนี่ลุกขึ้นแปลนเอิดเปิดปานหัวล้าน อืม ปลูกแต่หญ้า การปลูกหญ้าของเรานี้นะคะหนึ่งเราต้องไปเอาพันธุ์มาก่อน พันธุ์หญ้าโอ้ยพี่น้องคะบ่แม่นแล้วข่อยแค้นเขาข่อยกินเขาโอ้ยแค้นแค้นแค้นย่างไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เหมือนแนวนี่นี่แค้นเขาโอ้ย หาปาน โอ้ยแค้น โอ้ยพี่น้องค่ะ นี่ก็ว่าแค้นเขาตายมันเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะอืม ค่าข้อจุลูหายใจก็บ่ออก โอ้ย อดสบายนี่พี่น้องเอ้ย อืม น้ำก็ห่อมาพร้อมเด้นี่เห็นบ่เย็นเด้พี่น้องนี่ เย็นเด้ค่ะนี่ อีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้แหละค่ะวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ อืม บ่ได้กินบันไผกินมันเด้กินนำกันนี่แหละพี่น้องค่ะเนี่ยเขาถึงว่ามันเสี่ยงโควิดเนาะ แต่เฮาก็เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ได้นะพี่น้อง อืม สาเหตุที่ต้องปลูกหญ้านี่ก็เพราะว่า บ้านหนูเนี่ยบ้านเจเปิ้ลสายฮานี่นะคะเนาะอืมบ้านสมดินอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีก็คือ เอ่อมีการฉีดยานะฮะใส่น้ำทองไร่ทองนาน้ำไร่น้ำสวนฉีดยาฆ่าหญ้า เพื่อสิฆ่าหญ้าแต่เราเราดูไม่ออกคือเราเบิ่งบ่ออก ก็เกี่ยวมาบ้านหนูหนูนี่งัวตายพี่น้องค่ะงัวใหญ่ๆนี่แหละงัวแม่พันธุ์นี่ล่ะตาย เขาก็ซาเขาก็ลือเอาไปเอามาคนก็เลยแล่นหัวตำกันไปหาหญ้ามาปลูก หาหญ้ามาปลูกนี่ก็บ่แม่นว่าสิได้มาฟรีๆ ต้องซื้อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อนะพี่น้องเนาะแต่เจเปิ้ลสายฮานี่โชคดีเพราะตาชาตินี่เขามีญาติที่มีที่มีอันสวนหญ้าก็ต้องไปขอพันธุ์เขามา ญาติตาชาตินะคะเนาะคืออืมสาวยุนะคะเนาะอืม เขาห้องเอ่อคุณป้ายุกับสามีนะคะเพื่อนก็ เอ่อการสร้างเนื้อสร้างตัวของเราเพื่อนก็ให้มาโดยไม่คิดเงินนะคะ อืม ก็ให้มาฟรีไม่ได้คิดเงินเราก็ไปตัดค่ะพี่น้องการตัดของเรา นี่นะฮะตัดมาใส่กระสอบแบบนี้ตัดก็ต้องใช้เวลาตัดอยู่นะคะทั้งวันเพราะเอามาเยอะ นะพี่น้องค่ะตัดเสร็จแล้วก็ต้องมาแช่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำยาเร่งรากทิ่มไว้เป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต้องแช่ไปเรื่อยๆใส่เวลาเบิดมือเบิดคืนพี่น้องค่ะจังสิได้หลายกระหลายกระสอบแบบนี้ แบบนี้เขาจะซื้อกันลำละหนึ่งบาท นะฮะ เขาจะซื้อกันลำละบาทแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าท่อนละหนึ่งบาท ท่อนละหนึ่งบาทนะคะอืม แล้ว เอฟ ซี คิดดูนะฮะ อ่าท่อนละหนึ่งบาทอาจจะยาวกว่านี้หน่อยนะถ้าตัวถ้าที่อื่นขายนะ ยาวกว่านี้หน่อย ก็ยาวกว่านี้ก็สิบ่หลายกว่านี้ปานใดดอก บ้านหนูเนี่ยสิขายเนี่ยท่อนละบาท ท่อนละบาทนะพี่น้องเด้อบ้านหนูสิขายท่อนละบาทเนี่ยคือเป็นหญ้าหวานเนาะ ท่อนละบาท บาทนี้พี่น้องคิดเบิ่งอยู่กระสอบหนึ่งนี่ ก็สิเป็นหลายร้อยนะคะเนาะ เป็นหลายร้อยแต่ว่านี่บ่ได้ซื้อเป็นหญ้าตาชาติอันนี้มันออกรากแล้วนี่แช่น้ำยาเร่งรากสองวัน นี่นะคะเราทำกันอยู่สองวันบ่แม่นว่าสิตัดมาแล้วมาปลูกเลยต้องมีมีวิธีการมาเลาะกาบออกเลาะกาบออกแล้วก็มาสับเป็นท่อนๆแล้วก็นำมาแช่น้ำยาอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็ค่อยเอามาใส่กระสอบหมักไว้สองวัน นี่พี่น้องคะ นี่เยอะมากเราปลูกครั้งก่อนนะคะก็ปลูกแล้วมันก็ขึ้นแค่นี้นะคะพี่น้องนี่ อืม นี่เราก็จะปลูกอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นได้เยอะขนาดไหนเนาะตาม เอ่อ สภาพอากาศนะพี่น้องค่ะ นี่ก็หลายกระสอบพี่น้องค่ะก็เอามามื้อนี้ก็เป็น สิบกระสอบได้สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบเจ็ดเอามาหลายสอบอยู่ ก็สิปลูกหมองนี้แหละพี่น้องคะเป็นเดินเป็นเดินจังซี่ล่ะเป็นย่อมย่อมหมองใดมันเมื่อเกิดก็สิแซมแซมแซมไปแล้วค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิสะสมหญ้าไว้นะคะสิไว้ให้ให้งัว นะคะอืมไว้ให้งัวนี่น้าปานก็กำลังขุด หมองใดว่างน้าปานก็ขุดขุดแล้วก็เสียวหญ้าลงพี่น้องค่ะนี่ อืม แต่ชาก็เกี่ยวหญ้าไปให้งัวอยู่ นี่ก็คือหญ้านะฮะ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ตาชาก็เกี่ยวไปให้งัว เดี๋ยวเขาก็สิปลูกเพิ่มเราก็ จะได้ปลอดภัยวัวเราก็จะแบบไม่ไม่ต้องเสี่ยงกับยาฆ่าหญ้า นี่ค่ะพี่น้องตาชาติเกี่ยวกองกองกองไว้ สะดวกสบายพี่น้องค่ะถ้าเรามีที่เนาะ เรามีที่แล้วเราก็ปลูกนะคะเนี่ยเราก็ปลูกเดี๋ยวเราจะปลูกแล้วเลาะไป อ้อมหนองสระเล่นบ่เถอะ อาจจะปลูกอ้อมหนองสระไปเลยนะคะเลาะเลาะเลาะไป พอเราจะเอ่อเน้นนะคะที่ตรงไหนว่างเราก็จะ ปลูกให้หมดเลยนะคะเพราะว่าวัวนี่กินหญ้าตลอดทั้งวันนะ นะคะก็อนาคตก็ อ่าคือยังไงก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะคะเพราะเขาก็ต้องออกลูกมาเรามีสองตัวนะคะ เราก็เลี้ยงแบบพอเพียงไปอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะไม่สร้างหนี้สร้างสินไม่มีการไป กู้หนี้กู้สินมาเพื่อที่จะมาซื้อวัวไม่เอานะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะพี่น้องเนาะเลี้ยงไปสองตัวแล้วปีหน้า ผสมพันธุ์ปีฮื้อก็ได้ลูกค่อยเป็นค่อยไป อยู่อย่างแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเนาะปลูกหญ้านี่ก็เป็นที่นะคะของ Japlesaiha นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นว่างตรงไหนก็จะจับปลูกให้หมดเลย นะคะอืม เราก็จะปลูกอ้อมนะเนาะอืมเดี๋ยวตาชาก็จะ ตัดตัดตัดไล่ลงไปนะคะแล้วก็จะปลูกไล่ยาวเลยนะคะ อ่าก็จะได้หญ้าไปให้วัวด้วย ตรงไหนมันว่างอืม เนี่ยค่ะพี่น้องตรงว่างๆอย่างเงี้ยจะปลูกให้หมดเลยนะคะ อืม คือแต่ก่อนเราไม่ได้เลี้ยงวัวนะคะที่ที่แปลงนี้นะคะก็จะไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็จะปล่อยว่างนะคะก็ไม่ได้ทำอะไร อ่าพอเรามาเลี้ยงวัวนะคะเราก็เลย เอ่อ ปลูกหญ้าไปเลยนะคะเราก็ใช้ที่ให้เป็นประโยชน์ นะคะเนี่ย เราก็ปลูกหญ้า นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆขุดไปเนี่ยขุดแบบนี้ตาปานขุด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  ขุดขุดขุดไล่ไปแบบนี้นะคะอืม เพราะอนาคตนะคะคือเราวางแผนไว้นะคะ <coughs> ก็คือเราจะปลูกหญ้าตรงนี้นะคะแล้วก็บ้านหลังนี้เราก็จะลงมา <coughs> เป็นที่พักนะคะเราจะเอาไม้หินอ่อนมาแล้วก็นั่งนะคะเราก็จะล้อม เอ่อใช้ไม้ลูกยายูคาลิปตัสนะคะเราจะทำอะไรที่ประหยัดที่สุดนะคะคือเราจะไม่ สร้างหนี้สร้างสินแล้วเราจะไม่ทำอะไรที่มัน over action นะคะคือเราจะล้อมรั้วโดยไม้ยูคา <coughs> ไม้ยูคานะคะอืมตันหนึ่งนะคะก็ตันละ อ่าแล้วแต่ราคานะบางทีก็หกร้อยเจ็ดร้อยนะคะแต่แต่ตาชาตินี่คือเขามีญาตินะญาติเขาจะปลูกต้นยูคาลิปตัส นะคะก็โอกาสก็ดีเนาะแล้วก็ซื้อแต่เราจะซื้อได้ถูก เราก็จะซื้อไม้ยูคามาแล้วก็ทำเป็นรั้วนะคะ ล้อมนะนี่คืออนาคตนะคะเราจะล้อมแล้วก็ปล่อยวัว นะคะเพราะว่า เนี่ยแถวนี้เราก็จะปลูกลงไปหมดเลยนะคะเนี่ย ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแต่ก่อนนะที่นะฮะคือเรามีแต่เราไม่ได้ทำประโยชน์นะคะเราก็ปล่อยไว้ แต่ตอนนี้เราก็จะปลูกให้หมดเลยนะคะแถวนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย โล่งๆเราก็จะปลูกให้หมดนะคะเพราะว่า เราจะเน้นปลูกกอไผ่กออะไรเนี่ยเป็นของกินนะคะก็ ตรงนี้ก็จะกลายมาเป็นปลูกหญ้านะคะตรงนี้เราจะเสริม เสริมปลูกหญ้านะคะเนี่ย คือวัวของเรานะคะตอนนี้นะคะก็คือ เขาจะเดินนะเขาสามารถเดินมากินหญ้าแถวที่ตรงนี้นะแถวที่เราปลูก นี่นะคะ นี่ก็มีหน่อไม้นะคะคือเราหน่อไม้เราจะไม่ ไม่ขาดกินนะคะหน่อไม้เราจะมีตลอดเพราะเขาจะอยู่อันนี้เป็นสระคือวัวก็จะเดินลงมากินน้ำตรงนี้นะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราเลี้ยงวัวมันจะลงตัวมาก นะคะ ลงตัวตรงไหนคือเขาเดินนะคะ เราไม่ต้องไปผูกเขา เราก็ปลูกหญ้าเนี่ย แบบนี้เขาก็กินได้นะคะ เนี่ยเนี่ย อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ แต่เป็นหญ้าแต่เขากินได้ เนี่ยรั้วนะคะ เราก็จะล้อมเป็นอาณาจักรนะคะ ไม่ให้เขาออก เขาก็จะเดินนะคะ เขาหิวน้ำเขาก็จะเดินลงไป กินน้ำ น้ำตรงนี้นะคะ มีตลอดไม่เคยนะคะ ไม่เคย คือมีตลอดทั้งปีไม่มีแห้ง บัวไม่มีอดตายนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ เลี้ยง อ่า มีตัวผู้หน่อยเนาะ มีตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ปล่อยเขาเลย แล้วเขาจะผสมพันธุ์ของเขาเองนะคะ ออกแม่ เขาก็จะมีลูก แล้วก็จะออกลูกอะไรอย่างเงี้ยของเขาเองเนาะ อันนี้คือเป็นแผนอนาคตนะคะ อ่า เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น <coughs> อันข้างตัวนี้คือรั้วตรงนี้ก็โชคดีเนาะ มันเป็นที่ของอีกเจ้าของหนึ่งนะคะ เขาล้อมไว้แล้ว เราก็จะไม่ล้อมนะคะ ก็จะไม่ต้องเปลืองนะคะ ไม่ต้องมาล้อมตรงนี้ คือเราจะไปล้อมฝั่งทางโน้น ฝั่งที่ของเราอีก อีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับอีกไอ้เจ้าของหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ แถวนี้เราก็จะทำการปลูกนะคะ เนี่ยจะไม่ให้มีว่างเลยนะคะ จะปลูกหญ้าให้หมดเลย เพราะเราปลูกต้นเอ่อมะม่วงไว้อยู่นะคะ อ่า ปลูกมะม่วง เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็ขึ้นนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่กินไม่ทันพี่น้องคะ เราก็ไปทำเป็นหน่อไม้ส้ม แล้วเราก็ปล่อยไว้ใช้ลำมัน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำคอกนะคะ อ่า ก็จะมีนะคะ ไว้เสริมนะคะ นี่แหละค่ะ เถียงนาตรงนู้นนะคะ ถ้าไม่ถูกเผานะคะเนาะ ก็จะเป็นเถียงนาที่ธรรมชาติ แล้วก็นอนดู เอ่อ สระน้ำตรงนี้นะคะ เขาจะมีบัวแดงขึ้นนะ นี่เป็น เอ่อ นี่ก็คือเป็น เอ่อ ที่ของ Japlesaiha นะคะ คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า คือหนูมาซื้อไว้เนาะ ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะคะ ไปทำงานนะคะ แต่ก็ภูมิใจนะคะ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจนะคะ ว่าเราสามารถสร้าง เอ่อ สร้าง สร้าง เขาเรียกว่าอะไร สร้างที่สร้างทางได้ตั้งแต่เรายังเด็กอย่างพี่น้อง คือลำบากมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ มีเงินก็ซื้อไว้ ก็ให้ เอ่อ พ่อให้แม่ให้ เอ่อ ทำกินนะ เลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงน้อง เลี้ยงอะไรไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะคะ ปลูกต้นมะพร้าวไว้ เนี่ยเราจะปลูกหญ้าให้หมดเลย นี่นะคะ ก็พามาดูนะคะ มาชมนะคะ นานๆทีได้ลงมานะคะ เราปลูก แสดงว่ามีคนเอาขยะลงมาทิ้งผู้ใดเนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม อืม ก็เดี๋ยวเรามาก็ต้องมาเก็บขยะแล้วก็เผานะคะ ไม่มีใครอยู่นะ แต่ไม่รู้ใครเอาขยะมาปาลงที่นี่นะ แปลกจริงๆเลย นี่นะคะ เจ๊ภาษาปลูกมันนะคะ เนี่ยเราปลูกมะเฟือง มะเฟืองนะคะ หนูก็ปลูกไว้ อืม ปลูกมะเฟือง แล้วก็มันสำปะหลังนี่ก็เป็นของ Japlesaiha นะคะ หนูปลูกไว้นี่ก็ปลูกหญ้านะคะ หญ้ากำลังขึ้นค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะที่นี่คือปลูกหญ้านะคะ หญ้ากำลังขึ้นเนี่ย ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ปลูกมันนะคะคือเราปลูกมันนี่คือ เอ่อเป็นเนื้อที่ก็สามไร่เนาะเราปลูกไว้แต่ที่เหลือนะคะเนื้อที่ที่เหลือนะคะเราจะปลูกหญ้าให้หมดเลยนะคะแถวนี้ ขึ้นไปข้างบนจนสุดเลยนะคะเนี่ย จะปลูกหญ้าให้หมดจะไม่ให้ว่างเลยนะคะเพราะว่าคณะอนาคตข้างหน้าเราจะล้อมรั้ว ล้อมรั้วนะคะล้อมรั้วนี่แถวนี้เราก็จะล้อมไปหมดนะคะแล้วก็จะไม่มีสวนมัน จะเป็นหญ้าหมดเลยแล้วให้บัวเดินลงไปสุดๆแล้วก็ขึ้นมากินน้ำ แล้วก็มีที่พักอยู่ข้างบนนะคะ นี่คือเป็นแผนของเรานะคะแผนวางแผนของเราไว้ล้อมรั้วไม้ยูคาลิปตัสนะคะเนี่ยต้นยูคาเราก็ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกหญ้านะคะแถวข้างนี้เราจะปลูกให้หมดเลยเลาะไป ขอบพระคุณค่ะที่เป็นกำลังใจกับเจ๊เปิ้ลสายฮามาตลอด วันหนึ่งนะคะถ้าเกิดเอ่ออยู่ที่นี่นะ เอฟ ซี มาเที่ยวได้นะคะเดี๋ยว สวัสดีค่ะ